ผมพามาที่โขงแม่น้ำยองนะครับผม ได้ดูนะฮะ ผู้คนเยอะแยะมากมายนะครับผม เดี๋ยวจะพาเที่ยวชมในงานเขามีอะไรยังไงมั่งนะครับผม ครับผม เดินไปเรื่อยๆ ถนนนี่กว้างนะครับผม เขาขายของกันตามถนนนะฮะ ช่วงนี้ที่เมืองยองงานปอยเยอะนะฮะ งานเยอะแยะมากมายฮะ นี่ก็คืออีกหนึ่งงานใหญ่ของเมืองยอง รัฐฉาน ประเทศพม่านะครับผม งานเปิดสะพานใหม่นะครับผม มีวัยรุ่นมาเที่ยวเยอะแยะมากมาย สาวเมืองยอง สมัยใหม่มั่ง แต่งกายสมัยเก่ามั่งนะครับผม อ๋อ จะดูสินค้าแปลกๆ ที่เขาขายอะไรยังไงนะ <coughs> เจอละ อันนี้หยังนี่ เนื้อส้มมา อ๋อ เนี่ยน้ำส้มเต็ก อ๋อ เนื้อส้ม ครับผม เจอแล้วครับ อาหารที่แปลกหน่อยก็คือเนื้อส้มนะฮะ หรือว่าแหนมนะครับผม อันนี้เขาขายในงานนะฮะ ครับผม ขายในงานนะครับผม ดูแหนมนะครับผม มาอีกแล้วแม่ค้าป๋า ขายดี ขายดีอยู่วะ ฮะ
ขายดีอยู่
กำเดียวก็มาซื้อ
เอามาเนอะ
เออ กำเดียวก็มาซื้อ ครับผม เจอละ อันนี้ก็ของแปลกอย่างหนึ่งคือหวายครับผม ก็มีขายด้วยนะฮะ ครับผม เจอขายหางหวายก็มีนะครับผม ในปอยนะฮะ นี่หางหวายร่นแล้วก็มีนะฮะ อาหารแปลกๆ นะครับผม ดูหวายนะครับ เดี๋ยวต่อ เจออีกละ หนังส้ม ส้มหนัง เดี๋ยวเดินดูต่อนะครับผม ครับผม มาที่เมืองยองมีอาหารแปลกๆ นะ จะมีอันนี้ส้มปลา ปลาส้ม ปลาส้มเนาะ เฮ็ดเอาคนเดียววะ เฮ็ดคนเดียวเนาะ อันนี้ผักส้ม ส้มผักอะ
อันนี้ผักส้ม ส้มผัก อันเดียวกัน
ครับผม ผักส้ม ส้มผัก <laughs> ที่มันอยู่กู ไม่เข้าแล้ว ไอ้หนังส้มนะฮะ อันนี้เครื่องชั่งนะครับผม เครื่องชั่ง ขายดีอยู่วะ ฮะ แม่ค้าปลา
ขายดีอยู่เหรอ
เฮ็ดเอาคนเดียววะ ฮะ เฮ็ดเอาคนเดียววะ
เออ เฮ็ดเอา
ครับผม แม่ค้าปลาเมืองยองนะฮะ ขายปลาปิ้งในงานปอยนะครับผม สังเกตดูตองนะฮะ อันนี้ฮ้องตองหยังเนี่ย ตองหยัง เตียวฮ้องนี่ตอง ตองหมานนะ อ๋อ ครับผม เขาบางตอง สังเกตใบตองนะฮะ ตองม่าน อันนี้มันจะห่อถั่วเน่าด้วยมันจะ อ๋อ ครับผม ใบตองนะฮะ วัสดุที่เขาใช้ห่ออาหารนะครับผม ถั่วเน่าก็ฮู้จักอยู่ก้า อ๋อ เนาะ ก็ไม่เอาต้องเนอะ เจอแล้ว ขายไม้เกี้ยนะครับผม ตอนนี้ขายไม้เกี้ย ขายหอม ขายไม้เกี้ย ไม้หอม หอมไม้เกี้ยนะครับผม ข้าวหลาม ผักส้ม ขายหอมนะครับผม ครับผม เจอละอาหารยอดนิยมของพี่น้องชาวไตนะ อันนี้ก็คือไก่เนาะ ไก่เนี่ยมันยะ
ไก่ ไก่
อ๋อ อันไก่น้ำไหนตี้นี่เมืองยองนี่ฮะ
ไก่น้ำไหลเมืองยองค่ะ ไก่น้ำปุง
ไก่น้ำปุงนะ อ๋อ ไก่นะครับผม อันนี้แห้งอยู่นะฮะ
ไก่น้ำปุงเนี่ย
ไก่น้ำปุง อ๋อ อันนี้หางหวายเหรอ
หางหวายหลวง
หางหวายหลวงนะ อ๋อ มาดูแม่ค้าเขาขายนะฮะ ขายไก่นะครับผม แล้วก็ขายข้าวหลามหนังส้มปลา เอาขายข้าวหลามเนาะ เดี๋ยวดูที่อื่นต่อนะฮะ ครับผม ดูที่เขาขายนะฮะ หางหวาย หางหวายที่เขากำลังซื้อกำลังขายกันนะครับผม หางหวายนี่เป็นหางหวายเล็กๆ นะฮะ เอาดูเขาลอกหางหวาย ครับผม อันนี้หางหวาย หางหวายเมืองยองเนาะ อันนี้หางหวายตูมมา
หวายตูม หวายเผา หวายเผา
หวายเผาเนาะ ขายมัดได้กะหื้อนี่
เอาไปเลย
ครับผม อันนี้เป็นหางหวายนะฮะ เป็นอาหารยอดนิยมของชาวไทลื้อเวียงเมืองยองนะครับผม ดูเขาขายกัน เขาซื้อกัน ห่อด้วยตองธรรมชาตินะฮะ อ๋อ นี่เผานี่เนาะ อ๋อ หามาคนเดียววะ หาคนเดียววะ ไปกาเปิ้นมาอะ
มันมีป๋ามันไว้
มีป๋ามันไว้อะ
มันมีป๋ามันไว้ก็เอามาตึกเอาเหรอ
เอามาตึกแล้วเนาะ อ๋อ
อันนี้อันดิบ
อันดิบเนาะ อันนี้มันจะหางหลวงอะ หวายหน่อยอะ นี่หวายหลวง
หวายแข็งๆ นะ
อ๋อ ครับผม นี่ขายหวายนะฮะ ชาวยองขายหวายนะครับผม น่าจะเป็นน้ำผัก ครับผม จะดูไปเรื่อยๆ นะฮะ หวายก็มี ข้าวหลามน้ำผัก ดูไปเรื่อยๆ นะครับผม น้ำผัก ครับ เดี๋ยวเดินดูไปต่อนะฮะ ครับผม ดูเขาซื้อไกลกันนะครับผม มีแม่ค้านำไกลหรือว่าสาหร่ายแห้งมาขายนะ มีคนมาซื้อนะครับผม เป็นอาหารยอดนิยมของชาวไทลื้อนะฮะ เรียกว่าอาหารยอดนิยมนะ ครับผม ก็คืออาหารยอดนิยมของชาวไทลื้อนะครับผม จะดูที่อื่นต่อนะครับผม ขายปลา ครับผม ก็เจอขายอาหารแปลกๆ เป็นน้ำปัวนะ น้ำผักอ่ะ อ๋อ น้ำผักนะครับผม อาหารยอดนิยมของชาวไทลื้อเมืองยอง น้ำผักเขาจะเป็นก้อนๆ นะฮะ แห้งๆ มีกะหล่ำปลีด้วยนะครับผม น้ำผักนะครับผม ปลาปิ้งปลาย่าง เดี๋ยวเดินไปต่อ ขายปลาปิ้งปลาย่าง ซื้อหวายมาแกงกินนะครับ เนาะ โอ้ ขายดีกำเดี๋ยวปล่อยหวายก่อน จะได้ขายดีแล้ว โอ้ มะหลอด มะหลอด เอาแปลกๆ ไปก่อน อันนี้คือมะหลอดนะครับผม <laughs> ปลาหลงมัก มักมะหลอดเด้ ครับผม นี่คือผักส้มนะครับผม ผักส้มชาวไทลื้อเมืองยองนะครับผม ฮะ หลอดดีนะ อ๋อ ถุงละถุงเล็กก็คือ เดี๋ยวจะซื้อ จะซื้อ คนเฒ่าเปิ้นหามาขายเนาะ อ๋อ อ๋อ แม่นละ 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 ได้ก็ฮื้อก็ว่ากันนะเนาะ เอ๊ะ อ๋อ คนเฒ่าอะ อ๋อ อ๋อ มะหลอดนะครับผม อันนี้ก็เป็นเรียกว่าของนิยมก็อาหารว่างนะฮะ ส้มนะครับผม เห็นว่าคนเฒ่านำมาขายนะครับผม มะหลอด ครับผม เดี๋ยวจะซื้อไปสองถุงนะครับผม ครับผม วันนี้ลองซื้อมะหลอดนะฮะ มะหลอดเปรี้ยวๆ ส้มๆ นะครับ สองถุงนี่ 1,000 นะ แม่ค้าเขาจะขายพร้อมกับถั่วเน่านะครับผม อันนี้ก็เรียกว่ากินเล่นนะฮะ มะหลอดนะ ผลไม้พื้นบ้านนะครับผม ครับผม
อันนี้มีปลาได้
อันนี้ซื้อมะหลอดเขานะครับผม
ปลาได้คำ อันนี้ปลาได้ 3,000 เดี๋ยวปลา ปลาหนากว่าเอาแล้ว ปลานิลสมมติ
ดูเขาซื้อขายกันนะครับผม ปลาปิ้ง ขายลอ ขายลอ ปอยตี้ไหว้เลยเนาะ คนงามมาซื้อดู ขายติ๊กๆ ละ ครับผม ดูแม่ค้าเขาขายนะ ปลาปิ้งในปอยนะครับผม ครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของอาหารชาติพันธุ์ชนเผ่าเวียงเมืองยองนะครับผม หางหวายก็มีนะ
อันนี้มี 1,000 อันนี้มี 1,500 อันนี้มี 1,500
ดูแม่ค้าเขาซื้อขายกันนะครับผม
1,500 อันนี้มี 3,000 อันนี้มี 5,000 เหรอ
มีลูกค้ามาถามซื้อปลานะ